กลายเป็นเรื่องราวที่เดือดดาลไม่น้อยเหมือนกันนะครับผู้ชมเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณหมิวสิริลภัสสสกทมของพรรคก้าวไกลมีการโพสต์เรื่องราวลงบน X หรือว่า Twitter นะครับถูกเพื่อนสสด้วยการถ่ายรูปประจานลงโซเชียลครับบอกว่าเธอเนี่ยนะครับเป็นอดีตดาราสาวที่ลักลอบนำอาหารสภากลับบ้านเธอตั้งคำถามกลับครับว่าเข้าห้องประชุมกี่ครั้งหรอสสคนที่เอารูปเธอไปแฉเนี่ยหลังจบประชุมอาหารมันก็เหลือเธอบอกเธอใช้สิทธิ์ถูกต้องคือการห่อกลับไปทานที่บ้านเธอยังบอกครับว่าถ้าสสอยู่กันครบเนี่ยอาหารคงไม่เหลือขนาดนี้ ไม่รู้ว่าอ่อนภาษาไทยหรือว่าจงใจกันแน่เอาเวลาแบบนี้ไปทำงานดีกว่าจะมานั่งจับผิดชาวบ้านเนี่ยครับคือเธอโพสต์ข้อความร่ายยาวลงบน Twitter นะครับผู้ชมครับแล้วก็มีการแคปภาพนะครับแคปภาพที่เธอเนี่ยคือสสคนนี้เนี่ยนะครับหลายคนสงสัยว่าเป็นใครนะครับมีการน่าจะลงFacebook หรือว่า IG สักอย่างคือถ่ายภาพเธอในขณะที่เธอเนี่ยกำลังห่อกับข้าวในโรงอาหารของสภานะครับบอกว่าพบเห็นอดีตดาราสาวลักลอบนำอาหารสภากลับบ้าน นี่ครับคุณหมิวบอกว่าน่าแปลกใจเป็นสสมา2สมัยครับไม่ทราบว่าได้เข้ามาห้องอาหารตอนเลิกประชุมสภากี่ครั้ง ตั้งแต่มีประชุมสภามาหมิวกล้ายืนยันว่าหมิวอยู่จนจบประชุมสภาทุกครั้งพร้อมเพื่อนสสก้าวไกลหลายคน หลังจบประชุมที่ห้องอาหารก็จะมีอาหารที่เขาเตรียมไว้ให้ตามจำนวนสส คำถามคือแล้วทำไมตอนเลิกประชุมอาหารเหลือมากขนาดที่ว่าต้องห่อใส่ถุงเอากลับมาบ้าน ถ้าจำนวนสสที่เหลืออยู่จนปิดประชุมมีมากพอก็คงจะไม่มีอาหารเหลือแบบนี้หรอก อาหารที่เหลือเหล่านี้เนี่ยถ้าไม่ห่อกลับเจ้าหน้าที่ก็จะแจกจ่ายและวันนี้หมิวก็ใช้สิทธิ์ตามที่มีไม่ได้นั่งทานอาหารที่ห้องอาหารแต่ห่อกลับมาที่บ้าน การใช้คำว่าลักลอบนี่ไม่รู้ว่าอ่อนภาษาไทยหรือจงใจใส่ร้าย เข้ามาทำงานที่มีเกียรติแล้วก็ช่วยภูมิใจที่ประชาชนคนไทยเขาเลือกเข้ามา ของตัวเองหน่อย มีหน้าที่ทำงานการเมืองก็ทำไปจะอภิปรายจะขับเคลื่อนประเด็นอะไรก็ว่าไป มัวแต่มานั่งถ่ายรูปจับผิดคนอื่นเอาเขาไปแขวน อย่าคิดว่าเจ้าตัวเขาจะเห็นนะคะอย่าคิดว่าเจ้าตัวเขาจะไม่เห็นนะคะ มีสื่ออยู่ในมือก็หัดใช้ให้มันเป็นถ้าใช้สื่อไม่เป็นเดินเข้ามาถามได้ยินดีให้คำแนะนำถ้าอยากได้ยอดติดตามที่มีมากกว่าที่มีอยู่ 4,000 กว่าคน นี่ก็คือน่าจะเป็นโซเชียลที่มีคนติดตามเพียงแค่ 4,000 คนนะครับ คุณหมิวยังบอกอีกว่าถ้าเจอกันครั้งหน้าไม่มีเพื่อนสสพรรคเดียวกันนั่งกินข้าวด้วยเพราะอยู่ไม่ถึงเลิกประชุม ก็มานั่งทานด้วยกันได้ จะได้มาคุยกันหน่อยว่าจุดประสงค์ที่ถ่ายรูปและแคปชั่นแบบนี้จะสื่ออะไรพร้อมจะรับฟังนี่ครับโอ้โหคุณผู้ชมซึ่งแน่นอนว่า มีหลายคนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์คอมเมนต์นะครับถามว่าสสคนนี้คือใคร ทำไมคุณถึงเล่นงานสสด้วยกันแบบนี้มีจุดประสงค์ทางการเมืองหรือเปล่านะครับแต่จริงๆก็ ระเบียบสภานะครับก็คงจะต้องห่อกลับกันได้แหละนะครับก็ไม่รู้ว่าอะไรไงต้องดูระเบียบนะครับว่าแต่ปกติเขาน่าจะแจกจ่ายกันอยู่แล้วถ้าตามที่คุณหมิวบอกส่วนคนที่ถ่ายภาพมาลงเนี่ยก็ต้องไปดูที่เจตนาครับ